ซัมซุงสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตัว New Galaxy นะคะ เป็นตัว wearable ของค่ายซัมซุงเรานะคะ เป็น Galaxy Buds 3 FE นั่นเองนะคะ มาในราคาพิเศษเลยทีเดียวนะคะ 4,290 บาทนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้สิทธิ์แลกซื้อนะคะ ลดถึง 30%กันเลยทีเดียวนะคะ จาก 4,290 บาทนะคะ เหลืออยู่ที่ 3,003 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ โปรดีๆ แบบนี้นะคะ มีที่บานาน่านะคะ จุดขายกันบ้างนะคะสำหรับตัว Galaxy Buds 3 FE นะคะ ให้มาพร้อมกับตัวอรรถรสนะคะในการ ฟังเพลงนะคะ หรือว่าเสียงเบสแน่นทรงพลังนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะ ดูคอนเทนต์หรือว่าใส่ประชุมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ฉลาดมาก ๆ เลย Buds 3 FE มี AI นะคะ ตัวช่วยแปลภาษานะคะ แล้วก็สามารถที่จะตัดเสียงรบกวนนะคะ เทียบเท่า Galaxy Buds 3 Pro เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะ อึดมาก ๆ นะคะ ฟังได้ถึง 8.5 ชั่วโมงด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวตัดเสียงรบกวนที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมมาก ๆ เลยนะคะ ส่วนไมค์นะคะ ตัวนี้เสียงดีคมชัดนะคะ แล้วก็ระหว่างการสนทนาเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเปิดโหมดโฟกัสนะคะ เสียงที่เรารับฟังอยู่ได้นะคะแล้วก็สวมใส่ในขณะที่วิ่งออกกำลังกายก็ได้นะคะ หรือใส่เดินทางขับรถนะคะ หรือหลาย ๆ activity ต่าง ๆ นะคะ ที่จะสามารถสวิตช์นะคะ เปิดโหมดรับสายได้ด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อหูฟังกับwearable นะคะ ในตัวเครื่องแท็บเล็ตแล้วก็สมาร์ทโฟนของคุณลูกค้าได้ด้วยนะคะสำหรับ Galaxy Buds 3 FE นะคะ วันนี้ก็แนะนำนะคะซื้อคู่กับตัว Accessory นะคะลด 30%นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่น S25 Ultra นะคะ แล้วก็ S25 FE นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสิทธิ์แลกซื้อนะคะลด 3,003 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Galaxy Buds 3 FE นะคะ สวัสดีค่ะ